ครับตัวนี้เป็นคัมรี่ไฮบริดมอเตอร์ ABS มีปัญหานะครับ ทางเราได้ทำการเปลี่ยนและตั้งค่าเริ่มต้นเซตศูนย์ให้มัน นะครับ ก็โอเคครับ ทำงานได้เป็นปกติตัวปกติแล้วถ้าปั๊มมือสองถ้า test แล้ว linear หรือว่าเซตค่าเริ่มต้นไม่ผ่านก็คือชุดมอเตอร์ไม่ผ่านแค่นั้นเองนะ ในนี้ทางเรา เปลี่ยนหรือซ่อมมือสองเรามีการเซตมีการ test ค่าเริ่มต้นให้กับรถ มอเตอร์ ตัว ABS ตัวเนี้ยให้ทุกคันนะครับที่เปลี่ยนกับเรา ก็ warranty 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับ โอเคคันนี้ก็เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ คือตัวปั๊ม ABS ตัวนี้มีปัญหานะฮะ ส่วนคันนี้ก็มาจาก ชลบุรีนะครับไฟดวงเครื่อง Engine Show ZSU 60 Harrier Gen 3 นะครับ สามารถติดต่อสอบถามบริการงานซ่อมได้ที่นะครับรามอินทราซอย 5 นะครับ Auto T&L Auto Service Shop ช่างพัดนะครับ หรือว่า ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ 0649854789 โทรเบอร์ตรงก็ได้ครับ Toyota Lexus บริการนะครับ ยินดีให้บริการทุกรุ่นนะครับ ทุกอาการ นะครับส่วนคันนี้จะเป็นเรื่องของเกียร์ torque turbine นะครับหมุดหลุดนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวหลังจากการแก้ไขเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ส่วนงาน overhaul นะครับ overhaul เครื่อง overhaul เกียร์ นะครับ อันไหน overhaul ให้ได้เราก็ overhaul อันไหน overhaul ไม่ได้เราก็แนะนำเปลี่ยนนะฮะ คือมันสุดจะทนที่ overhaul ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยน ส่วนตัวนี้จะมาเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับ ก็มีการ running test mode ให้ ไล่ระบบน้ำ เปลี่ยนเสร็จแล้ว โอเคครับ T&L Auto Service Shop ช่างพัด นะครับ 0649854789 โทรเบอร์ตรงได้ครับ สวัสดีครับ